ภาวะไขมันเกาะตับจากโรคที่ไม่ใช่ ตับอ่าไม่ใช่ตับอักเสบจากไวรัส เป็นโรคที่ไม่ใช่เกิดจากตัวแอลกอฮอล์ก็คือเขาเรียก NAFL หรือภาวะไขมันเกาะตับจาก คนจากคนที่มีปัจจัยเสี่ยง เช่น อันนี้อันนี้พบบ่อยเลยนะหนึ่งอ้วน อ้วนนี่คืออะไร อ้วนนี่คือต้อง น้ำหนักหรือ บี เอ็ม ไอ เนี่ย เดี๋ยวผมใช้เขาขึ้น บี เอ็ม ไอ เนี่ยประมาณมากกว่ามากกว่าหรือเท่ากับ ยี่สิบห้า นะครับ สอง รอบพุง เอาคนเอเชียเลยนะ Southeast Asia เลยนะถ้า รอบพุงเนี่ยเราจะไม่ไม่วัดรอบเอวนะ วัดรอบพุง วัดจากตรงบริเวณตรงกระดูกชายโครงข้างด้านหน้า ลงมากระดูกตรงตรง ตรงขาด้านหน้า แล้วก็ สองอันนี้แล้วก็วัดครึ่ง วัดครึ่งแล้วก็ใช้ไม้ เมตรวัดดูนะครับว่าเท่าไหร่ ถ้าผู้หญิง เขาบอกว่าผู้หญิงเนี่ยเอาแค่ แปดสิบ เซนหรือ สามสิบสอง นิ้วแค่นั้นพอ ถ้ามากกว่านั้นถือว่ามีปัจจัยเสี่ยงที่จะเกิดภาวะ เขาเรียก metabolic syndrome แล้วก็จะเกิดภาวะไขมันเกาะตับต่อไป ผู้ชายอลองวัดดู ถ้าผู้ชายเนี่ยถ้ามากกว่า เก้าสิบ หรือ มาก เก้าสิบ เซนติเมตรนะครับ หรือว่ามากกว่า สามสิบหก นิ้วนะครับ อันเนี้ยเกิดภาวะโอกาสเกิดภาวะไขมันเกาะตับกับเกิดอินซูลิน ดื้ออินซูลินเนี่ยสูงมาก อันนับไปอ้วนก่อนแล้วหนึ่งข้อหนึ่งอ้วนใช่ไหมสอง รอบเอวอ้วนเยอะ อันดับที่สามเป็นภาวะความความความดันโลหิตสูง อันนี้ทุกอย่างเลย ความดันโลหิตสูงก็มีโอกาสเกิดเป็นไขมันเกาะตับได้สูงขึ้น ความดันโลหิตสูงก็คือ หนึ่งร้อยสามสิบห้า ต่อ แปดสิบห้า อันนี้ก็เริ่มเข้าข่ายแล้วครับ ภาวะเบาหวาน เบาหวานนี่ทุกเบาหวานเลย รวมทั้งคนที่ ใกล้จะเป็นเบาหวานก็คือน้ำตาลที่เรา check up มา มากกว่า หนึ่งร้อย มิลลิกรัม per เดซิลิตร ออกไป check up เอาวันนี้ มีอ้วนด้วยน้ำตาลขึ้นด้วยนั่นแหละ มีโอกาสที่จะเกิดไขมันเกาะตับสูง แล้วก็ การที่จะวินิจฉัยภาวะไขมันเกาะตับ จริงๆ โดยทั่วไปปัจจุบันนี้เรามีเรามีวิธีการก็คืออัลตราซาวด์เนาะอัลตราซาวด์เราจะเห็นว่าตัวตัวตับเนี่ยมันจะขาว เพราะว่าไขมันมันจะอยู่เยอะ ในตับ แล้วก็ เทียบกับไตไตก็จะค่อนข้างดำอันนี้ก็จะพบปริมาณได้ ว่าเท่าไหร่ แต่ว่ามันไม่เห็นตัวเลข การการจะดูตัวเลขชัดเจน แล้วก็ดูภาวะแทรกซ้อนจากไขมันเกาะตับเนี่ยเราก็ใช้ FibroScan ซึ่ง FibroScan เข้ามามีส่วนทุกอย่างเลยนะ เข้ามาวัดว่าโอเคมีไขมันเกาะตับอยู่กี่เปอร์เซ็นต์เนี่ยนะครับ หรือว่า มีผังผืดเท่าไหร่ มีโอกาสเป็นมะเร็งตับแล้วหรือมีโอกาสเป็นเป็นตับแข็งแล้วหรือเปล่า แต่ส่วนอัลตราซาวด์จะดูก้อนว่าเป็นมะเร็งตับหรือเปล่า อันนี้เราก็ช่วยกันดูทั้งสองอย่าง